กราบสวัสดีเจ้า พี่ๆน้องๆสายปั่นทุกคน วันนี้มาปะกันแหมแล้วนะเจ้า วันนี้ทางเราก็จะมารีวิวกันในเกม Lucky Neko ของค่าย พี จี อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้ปีเหมียวจะฮื้อโจกเฮาเตาได้นะเจ้าจะหม้อจะง้ามขนาดไหน เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย วันนี้เรามีทุนอยู่ที่ สามร้อย นะคะ เดี๋ยวเราจะปรับ bet ที่หนึ่งนะคะ หมุน auto ไปที่ สิบ นะคะ เพื่อล้างหน้ากระดานกันไปก่อนนะคะ เพื่อเป็นการล้างหน้า bet นะคะ เข้าเกมมาครั้งแรกนะคะ เราก็ปรับ bet ให้ต่ำแล้วก็หมุน auto ไปที่ สิบ ก่อนนะคะ เพื่อล้างหน้า bet ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปรีบปรับ bet ที่สูงขึ้นนะคะ มันไม่ดีไม่ดีนะคะ สำหรับน้องๆหนูๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทางเราไม่แนะนำนะคะ โอ้โห จังหวะนี้คูณหกแล้วนะคะ อาจจะได้ต่อ เอาคูณหกไปแหมจะได้คูณหกต่ออีก หนึ่งจุดสอง ซูชิคูณหก เจ็ดจุดสอง คิวคูณหกอีก จะได้นี่ โอ้โห เคคูณหกต่อแหม เก้าจุดหก จะได้โอ้โห พัดคูณหกสวยๆ สิบสามจุดห้าศูนย์ จะได้ต่อนี่ สิบคูณหก โอ้ย จะได้ต่อนี่ สาหร่ายคูณอีกหก ห้าสิบสี่ พัดซูชิคูณอีกหก โอ้โห เจต่ออีกยังไงยังต่ออีกได้อีกยังไงอีก อือหือ หม้อขนาด super mega หนึ่งร้อยสอง จะได้ก็ได้อยู่เด้ออะไปเลยงามๆของงามๆวันนี้เขาจะมาเอาโจกก็ปีแมวเหมียวนะเจ้าอะ ต่อไปขอปรับ bet ติดสาวนะเจ้าเล่น bet สาวอะหมุน auto ตีสามสิบนะคะ อ่าไปเลยไปเลยไหลไปไหลไปซิปมาแล้วอาจจะได้เคต่อจะนี่โอ้โหล่างกระดานร้อยเก้าสิบสองนะเจ้าโอ้โห หม้อขนาดเนอะอะ ไหลไปไหลไปไปเรื่อยๆเลยเจ้า ตอนนี้เบนเฮาอยู่ตีสาวนะเจ้าหมุน auto ไปเรื่อยๆก่อน โอ้โหแมวมาอย่างนี้โอ้โหปับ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 คูณสิบสองห้าปันสี่จะได้ตอนนี้เอคูณสิบสี่โอ้ยสองร้อยเสาสี่โอ้ยคูณต่อเห็นเจ็ดสิบเฮ้ยจะได้นี่โอ้โห หม้อขนาด super mega ห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด โอ้โห ฟังไม่ไหวนะคะ ตาลายไปตามๆกันนะคะช็อตนี้โอ้ยอยู่ไปได้อยู่ไปได้ขอปั๊บ bet ที่สี่สิบหมุน auto ที่สามสิบนะคะ อ่าใส่ไปใส่ไปโอ้โหตอนนี้กำลังเราเหลือล้นแล้วนะคะขอปรับ bet ขึ้นเรื่อยๆตามกำลังนะคะ อ้าวไหลไปไหลไป จะได้หนีจะได้หนีของงามๆสิครับเธอพี่แมวเหมียวโอ้โหยปรับปรับปรับคูณหกเก้าสิบหกจะได้ตอนนี้คูณแหมหกโอ้โห ร้อยสี่สิบสี่ คิวมาต่อ สิบหกแล้วนะโอ้โหเอครึ่งหน้าคูณแปดแปดร้อยหกสิบสี่โอ้ยล้างหน้ากระดานคูณสิบสามพันเก้าสี่สิบจะได้ตอนนี้โอ้โหล้างหน้ากระดานซ้ำแหมคูณสิบสี่สี่พันสองห้าสิบหก โอ้โห หมอขนาด super mega ไปเลยเก้าพันสามร้อยสิบหกนะเจ้าไม่นี่โอ้โห ไผจะว่าจะได้ก็ว่าจะเนอะมันงามขนาดหมอขนาดจะบอกขึ้นเนอะอ่าอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ขอปรับแบบไปที่หกสิบ หมุน auto ที่สามสิบเหมือนเดิมนะคะ อะไรไปไหลไปไหลไปโอ้โห เคมาแล้วเคมาแล้วจะได้เคมาแล้วหกสิบ โอ้โหไหลไปไหลไปอ่ะไปต่อไปต่อของงามๆขอพี่จอบสวยๆไว้นี่นะ มา ใครไม่ปังเราปังนะคะตอนนี้ใจมันสั่นแล้วค่ะโอ้ย scatter มาแล้วเจ้า scatter เข้าไปแล้วสี่ตัวจะได้ต่อโอ้โห ล้างไปอีก scatter ก็มาสิคะ จะได้นี่โอ้โห scatter เข้าห้าตัวเป็นตีเรียบร้อยแล้วนะเจ้า โอ้โห งามงามการหมุนฟรีสิบสองครั้งนั่นเองนะคะโอ้โหใจมันสั่นรัวๆอ่ะคูณหกไปก่อนไม้แรกร้อยแปดสิบโอ้โหคูณอีกหกร้อยแปดสิบนะคะ รวมอยู่ที่สามร้อยหกสิบนะคะ อ่ะพี่เหมียวมาโอ้โหปรับปรับคูณไปแล้วสิบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้โหหมุนฟรีเหลือที่เก้าครั้งอะไรไปไหลไปโอ้โหพี่เหมียวมาคูณสิบสอง ไปอีกไปอีกอ่ะพี่เหมียวมาอีกหนึ่งคูณสิบสี่การหมุนฟรีเหลือที่หกครั้ง คูณสิบหกแล้วนะคะตัวคูณตอนนี้ โอ้โหใจมันสั่นจะได้บ่โหนะเนอะเจ้าอ่ะมาแล้วตัวคูณเพิ่มปรับปรับคูณสี่สาวนะเจ้าตอนนี้คูณสาวโอ้โหเคคูณสาวสองเจ็ดร้อยเก้าสิบสองเอคูณอีกสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสองเฮ้ยตาลายสองร้อยหกสิบสี่จะได้อีกสิบคูณยี่สิบสองจะได้ต่อ โอ้โห งามๆนะเจ้าก้อนนี่เมกาหกพันเจ็ดสิบสองนะเจ้า โอ้โหปังบ่ไหวปังบ่ไหวเอาไปต่อไปต่อเคคูณเสาสี่โอ้ยพันหนึ่งห้าสิบสองเข้าไปแล้ว โอ้ยหมุนฟรีเหลืออยู่ตีหนึ่งครั้งนะเจ้าเอาหมุนฟรีครั้งสุดท้ายปรับปรับคูณเสาแปดนะเจ้าตอนนี้โอ้โหบักเข้าเงินรวม เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่ นั่นเองนะคะ โอ้โหถือว่า โชคช่วยจริงๆนะคะพี่เหมียวของเรานะอ่ะขอปรับเบสไปที่แปดสิบหมุน auto ที่สามสิบแล้วกันนะคะ อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้อะขอใส่หนักไปเลยโอ้โหเอมาก่อนแล้วค่ะช็อตนี้ยังไง ยังได้อยู่เอาโฮ้ยแมวมาอย่างนี้ก็สวยไปเลยสิคะคูณสิบสอง หนึ่งหมื่นแปดสิบมาทันตาโอ้ยคูณสิบสี่ สองร้อยสี่ต่อแล้วโคมคูณสิบหก พันสองแปดสิบจะได้ตอนนี้โอ้โห งามงามเมกะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ โอ้โห ใครจะอยู่ยังไงเนี่ยปังไม่ไหวนะคะ ปังไม่ไหวแล้วค่ะอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ขอปรับเบสที่หนึ่งร้อยหมุน auto ไปที่สิบครั้ง ตอนนี้กำไรเราเหลือล้นแล้วนะคะปรับเบสที่หนึ่งร้อยไปเลยมาแล้วค่ะช็อตนี้เข้าแล้วเออโคมกรอบทองเข้าอย่างนี้วายก็มาสิคะโอ้โห เคเข้าล้างหน้ากระดานไปแล้ว สองพันสี่ นะคะ โอ้โห ก้อนโตช็อตนี้ สองพันสี่ร้อย โอ้โหปิด job สวยๆนะคะวันนี้ถือว่าปิด job ได้สวยนะคะยอดรวมอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะคะกำไรเน้นๆนะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีเจ้า